กูเห็นหน้าผีแล้วกูแบบ
อุ้ยไม่โอเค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 
อย่ามาบ้านเล็กอย่ามาบ้านเล็ก
ทำไมอ่ะ
บ้านเล็กมันไม่ดีบ้านเล็กมันจุกไม่ได้ไปนะ
อ๋อ
จริงเหรอ
มันมีทีวีผีทีวีเหรอ
ผีทีวี
กูอยู่บ้านเล็กกูอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กพ่อมึงฟิว
ผีอยู่ไหมผีอยู่ไหม แล้วกุญแจมาทำอะไรได้วะ
ฟาดหัวมึงอ่ะก็เปิดประตูสิเฮียเปิดประตูข้างล่างไง
ตัวอะไรวะ
โอ้
หลุมอะท่อ
พ่อเหรออ๋อ
อย่างนั้นแหละมาแล้วไม่กดกูก็งงเหมือนกันบางคน
มีดิสไหมมีดิสครับ
ดิสนี่ไงดิสเอแผ่นดิส
เปิดเพลงสักหน่อยไหมล่ะทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวกูเปิดกล่องกูเปิดกล่อง
ได้เลยฮอผีไม่ได้มอง
เฮ้ยถ้าผีมองก็ผ่องมีอะดิ
เฮ้ย ถ้าผีมา
ไอ้ผ่ามี
ถ้าผีหาย
อุ้ย
ไอ้ผ่าเฮ้ย
เสียงอะไร
กูเห็นหน้าผีแล้วกูแบบ
อุ้ยไม่โอเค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  เออมันตามไปมันตามไปมันตามไปมันตาม
คืออะไรวะ
อุ้ย
กูไม่โอเค
เฮ้ยมันมีจอคุยเลยน่ะ
กูเห็นผีลอยไปต่อหน้ากูแล้วกูแบบอุ้ย
เฮ้ยมันมีจอคุยอะไรไม่รู้มาดูบ้านเล็กไอ้เหี้ยหูหลอนไปดู
จูออนเหรอ
มีจอ
ผีบ่อน้ำ
อยู่กูเชี่ย
กูไม่ชอบอ่ะกูไม่ชอบทำไมดีอ่ะกู
อย่ามาบ้านเล็กอย่ามาบ้านเล็ก
ทำไมอ่ะ
บ้านเล็กมันไม่ดีบ้านเล็กมันจุกไม่ได้ไปนะ
อ๋อ
จริงเหรอ
มันมีทีวีผีทีวีเหรอ
ผีทีวี
กูอยู่บ้านเล็กกูอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กพ่อมึงฟิว
อยู่ไหมผีอยู่ไหม
ว้าว อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โยอุ้ยอุ้ย
จะบ้าหรือไง
โอ้ อุ้ยเหี้ยอุ้ยหลอนเนี่ยพีทีวีโอ้โห แม่งยืนโอ้โห
ไปไกล
ไม่
ออกไปไกลออกไปไกลออกไปไกล
มี
เหี้ยกีเสียงหลงอ่ะ
เออ คิดอะไรก็ดูหน่อยนะ กูลองวัดหัวใจกูเล่นดูเล่นดีกว่า
ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยได้ไหมกูไม่ไหวแล้ว
เอฟเออยู่ฝั่งขวามึงนะ
กูเห็นกูดูไกลๆเลยกัน
โอ้ยทำไมต้องเป็นผีด้วยวะ ฆาตกรฆาตกรเขาจะคำว่าฆาตกรไหม
มึงเคยเห็นหัวใจ110ไหมไม่ได้วิ่งอ่ะ
จริงด้วยเนี่ย
ไม่ได้วิ่งแต่อัตราการเต้นหัวใจ110อ่ะ
110
เออ
ดูโลกทีวีมาได้ด้วยเหรอ
กูเอาแผ่นที่ออกมา
เอาจริง เฮ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยเป้ามาดิ มา มาดิมาดิสัตว์อะไรกูเพิ่งมากลับมาเล่นไอ้เหี้ยเอากูตกใจเลย
กูไม่รู้ว่ามึงอยู่นี่มันเอาวิดีโอออกได้มันทำลายทีวีได้เพื่อน
เว้ย แม่ง
มันไปที่อื่น กูไม่โอเค
กูไม่รู้ว่ามึงอยู่นั่นน่ะ
เชี่ยมันจับคอกูรัดเลย
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยววันนึงกูขอไปเอาอันนี้ก่อนเอาน้ำมันไม่ใช่ฆาตกรไม่เป็นผีไว้ไอ้เนี่ย
มันคือผี
จริงมันคือผีไม่ใช่ฆาตกร
ไม่ใช่อ่ะโมแมนนะจ้า
มาไปตีเพื่อนได้ด้วย
กูอยู่เครื่องที่เพื่อนโดนตีอยู่ตอนเนี้ย
โดนแก้99แล้วบอกนะ
โอเคกูจะไม่มีสิทธิ์99เลยตอนเนี้ย
เสียงอะไร
เสียงกูหายหมดละอุ้ย
โอ้ยโอ้โหเรียบกดเกิน
มันเอากูแล้ว
มาไอ้เหี้ยผีต้องเจอหลวงปู่คงกู
อุ้ยห้องนี้พี่ไม่ชอบราคาแพงที่ไม่โอเคห้อง VIP
โอ้โหห้อง VIP แหละ
เกลียดจริงจัง
อันนี้คือถังอะไรอ่ะขออนุญาตดูถังก่อนนะครับอันนี้เราพาตะกี้ไม่ โอเคเพื่อน
เกมตึงไหม
ไม่
ไม่ตึงก็ได้
มีใครไปช่วยโดนหรือเปล่า
มันมีคนนึงวิ่งมา
กูช่วยอยู่
ช่วยอยู่บ๊ายบาย
ต้องมีทางนี้ กู
อ้าวหายไปไหนวะ
กูนี่ไม่ช่วยอ่ะ
โอ้ โหเหี้ยมาดิสัตว์
เฮียก่อนเฮียได้เฮียได้ เอาสองแสนทำไมแล้ว
ฟิวตัวนี้มีทีวีนะ
ไม่เป็นไร โดมถ้าเกิดมันมากูเล่นถ้าเกิดมันมากูเล่น
โอเค
โอเคมันมาเอฟพาเพื่อนมาเอฟพาเพื่อนมา
บ้าไอสัตว์กูกด spacebar เร็วมากกด spacebar เร็วมากกูปลดเร็วบาร์เร็วมากกูปลดบาร์เร็วมาก โดนมันมาโดน มา โดนมึงอย่ามึงออกข้างกูกระโดดโอเคจัดไป
กูปั่นกับเพื่อนกูปั่นกับเพื่อนอีกคน
กูวิ่งเร็วมากกูกลายเป็นนักกีฬาเก่ามาก่อนเลย มา
ต้องโดน
นี่ไง
ตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนั้น
ปาดสากกูไปทีนึงผีสดิบดีโถปีนกำแพงต้องโดดปีน พี่ครับคนสวยคนสวยคนได้ไหมครับคนสวยชอบ
อุ้ย โอ้โห
เอสองอย่างไว
มันไปทางไหนอ่ะ
มันไปหาคนที่กำลังพันแผลตัวเองอยู่
ก็ไอสัตว์กูนี่หว่า
อ๋อ
โอ้ โอ้ย มึงมาไอสัตว์ โจกูเกี้ยวพาราสี มาดิ
เดี๋ยวเฮียเลยเดี๋ยวเฮียเลย
โอ้ย กูเฟสสองแล้วเพื่อนกูคง
เราอยู่ไหน วายอยู่กู
เข้ามาในผีอ่ะเข้ามาในจอกูเลย
จุ๊บ เฮ้ย
เจอยาเพียวได้เหรอใช่ไหม
เอฟ อย่างกับบอลลูทาม
ถ้ามันตามกูกูจะแช่งมันให้แบบมันไม่มีที่อยู่กูจะทุบทีวีแม่งให้หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วมันไม่เอามึงอ่ะ
กูจะทุบทีวีกูจะ ไม่เปิดทีวีอีกต่อไป
มีใครตามโดนตามบอกนะพี่ว่าไม่ใช่ฟิลกูจะไปช่วยฟิล
ไม่มี
ยังไม่ช่วยละ เราเสียงหลงเลยนะเฟิงหมิง
เออ
สถานแม่เร่งรีบอุ้ย
เอฟเอฟทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้ว จะทำได้แค่นี้แหละ
ดมดม
อะไร